เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมคิดว่าการบริหารจัดการข้างในเนี่ยไม่ได้เป็นแบบราชการแบบในอดีต ตอนนี้แนวความคิดวิธีการทำงานเหมือนกับเอกชน ตอนนี้ชัดเจนว่าต่อไปเนี่ยเราก็จะมีเครื่องบินเพิ่มขึ้นเป็น100ลำเป็น150ลำอีก10ปีข้างหน้าน่าจะ เห็นราคาประเมินของ IFA ในเดือนตุลาคม แต่ราคาที่แน่นอนเนี่ยก็คงจะเป็นพฤศจิกาธันวาก่อนที่จะมีการให้จองหุ้นเพิ่มทุน สิ่งที่ผู้บริหารแผนจะส่งมอบต่อไปก็คือการบินไทยที่มีสภาพที่มีประสิทธิภาพสูง มีผลประกอบการที่ดี ก็ขอให้รักษาสภาพของบริษัทให้เป็นอย่างนั้นต่อไป
การบินไทยกำลังจะออกจากแผนฟื้นฟูหลังผ่านพ้นวิกฤต น่าจับตามองว่าจากนี้ไปธุรกิจของการบินไทยในยุคใหม่จะเป็นยังไง วันนี้มาพูดคุยกับคุณปิยสวัสดิ์ อัมระนันทน์ประธานคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการการบินไทยกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับลิน
ค่ะ วันนี้อยากจะมาสอบถามถึงเรื่องการบินไทยที่กำลังจะออกจากแผนฟื้นฟูนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้กำหนดการออกจากแผนฟื้นฟูนี้แน่นอนเป็นยังไงบ้างคะ
ตามแผนเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าจะต้องแปลงหนี้เป็นทุนได้ออกหุ้นเพิ่มทุนให้เสร็จสิ้นภายใน
ค่ะ
วันที่ 31 ธันวาคม 2567 เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็คือตัวที่กำหนดระยะเวลาขั้นตอนในการออกจากแผน
อืม
ตอนนี้เนี่ย EBITDA ช่วง 12 เดือนเนี่ยมันเกิน 20,000 ล้านอยู่แล้วไม่มีปัญหา
อืม
แต่ไอ้เงื่อนไขอีกอันที่สำคัญที่จะต้องทำให้ได้ก็คือทุนต้องเป็นบวก ตอนนี้ยังติดลบอยู่ 40,000 ล้าน ณวันที่
ค่ะ
30 มิถุนายน 2567 เพราะฉะนั้นพอ 31 ธันวาเนี่ยก็จะมีการแปลงหนี้เป็นทุน
อืม
สำหรับผู้ถือหุ้นกระทรวงการคลัง 100% แล้วก็สถาบันการเงิน
อืม
หุ้นกู้เนี่ยแปลงหนี้เป็นทุน 24.5% รวมทั้งมีการออกหุ้นเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิม ถ้าผู้ถือหุ้นเดิมเอาไม่หมดก็ไปที่พนักงาน พนักงานเอาไม่หมดก็ไปที่ผู้ถือหุ้นแบบเฉพาะเจาะจงต่อไปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดดำเนินการทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ทุนเป็นบวกแน่นอนไม่มีปัญหา
ค่ะ
ซึ่งก็หมายความว่าเงื่อนไขทางการเงินเนี่ยเป็นไปตามที่กำหนดในแผน พองบปี 67 ออกมารับรองงบเรียบร้อยแล้วปลายเดือนกุมภาเราก็เห็นชัดละว่าทุนเป็นบวกละ
อืม
ณปลายปี ทีนี้ก็ต้องประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อเลือกกรรมการ พอเลือกกรรมการเสร็จก็ยื่นต่อศาลที่จะ
ค่ะ
ขอออกจากแผนก็คิดว่าคงจะ ยื่นศาลได้ในไตรมาส 2 ของปี 2568 หลังจากนั้นศาลท่านก็อาจจะใช้เวลาอีกสักเดือนหนึ่ง
อืม
ก็ออกจากแผนได้พอออกจากแผนแล้วเนี่ยก็ยื่นที่จะให้หุ้นเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยน่าจะเสร็จภายในไตรมาส 2 ของปี 2568
ในเรื่องของการยื่นไฟลิ่งเพื่อจะขายหุ้นเพิ่มทุนตรงนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างคะ
การยื่นไฟลิ่งเนี่ยก็จะเขียนชัดเจนนะครับว่าจะมีการแปลงหนี้เป็นทุนออกหุ้นเพิ่มทุนสำหรับเจ้าหนี้กระทรวงการคลังสถาบันการเงินแล้วก็
อืม
หุ้นกู้
อืม
โดยที่เจ้าหนี้เหล่านี้เนี่ยมีสิทธิ์แปลงหนี้เป็นทุนในราคา 2.5452 บาท แล้วก็จะมีการออกหุ้นเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิม ถ้าผู้ถือหุ้นเดิมเอาไม่หมดก็เป็นพนักงาน พนักงานเอาไม่หมดก็จะเป็นผู้ลงทุนแบบเฉพาะเจาะจง
อืม อืม
ในราคาที่สูงกว่า 2.5452 บาท
แล้วเราจะรู้ราคาได้เมื่อไหร่อะคะ
ก็คงเป็นเดือนพฤศจิกายนธันวาคม
คือกว่าจะเสนอขายก็ประมาณเมื่อไหร่อะคะที่เราจะรู้
มันจะมีราคาที่ IFA ทำตัวเลขออกมาเนี่ยก็น่าจะเห็นราคาประเมินของ
ค่ะ
IFA ในเดือนตุลาคม แต่ราคาที่แน่นอนเนี่ยก็คงจะเป็นพฤศจิกาธันวา
อืมไม่
ก่อนที่จะมีการให้จองหุ้นเพิ่มทุน ราคาที่ออกหุ้นเพิ่มทุนเนี่ยมันจะสูงกว่า 2.5452 บาท
จะมาจากไหนอะคะ
ราคาเนี่ยก็จะมาจากการกำหนดโดยผู้บริหารแผน แต่ว่าจะมีการประเมินโดย IFA ซึ่งจะออกมาในเดือนตุลาคมนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อหุ้นเพิ่มทุนเนี่ยก็จะเห็นราคานี้ในเดือนตุลาคม ถ้าเผื่อว่าราคาออกหุ้นเพิ่มทุนเกิน 2.5452 บาท แต่ว่าคนที่แปลงหนี้เป็นทุนเนี่ยแปลงหนี้เป็นทุนในราคา 2.5452 บาทเนี่ยมันก็มีประเด็นว่าพอเข้าตลาดหลักทรัพย์ปั๊บเนี่ยคนที่แปลงหนี้เป็นทุนในราคา
ได้ต่ำกว่า
2.5452 บาทเนี่ยเขาก็อาจจะเทหุ้นขายทันทีเลยราคาก็จะตก
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อหุ้นเพิ่มทุนเนี่ยก็ไม่อยากจะซื้อ มันก็เลยจะต้องมีการกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมที่จะระบุใน filing นะครับว่าคนที่แปลงหนี้เป็นทุนในราคา 2.5452 บาทเนี่ยมี lock up period ก็คือไม่สามารถขายหุ้นได้เป็นเวลา 1 ปี แต่ทั้งนี้เนี่ยหลังจาก 6 เดือนขายได้ 25% ประเด็นต่อมาอันที่ 2 ก็คือว่าการบินไทยยังมีขาดทุนสะสมตามกฎเนี่ยถ้าเผื่อขาดทุนสะสม
ก็จะ
ไม่สามารถจ่ายเงินปันผลได้ ก็จะไม่เป็นแรงจูงใจให้กับคนที่จะมาซื้อหุ้นเพิ่มทุน
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการล้างการขาดทุนสะสมด้วยการ ลดพาร์ซึ่งอันนี้ไม่มีผลกระทบต่อเจ้าหนี้จึงต้องมีการแก้แผนเพราะแผนไม่ได้ให้อำนาจผู้บริหารแผนเอาไว้ในการลดพาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายื่นแก้แผนไปแล้วในไฟลิ่งก็จะเขียนชัดเจนว่ามีการยื่นศาลเพื่อขอแก้ไขแผนให้ผู้บริหารแผนมีอำนาจลดพาร์โดยเบื้องต้นเนี่ยศาลได้นัดประชุมเจ้าหนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน
อืม
ก็หวังว่าทุกอย่างก็จะเรียบร้อยแล้วก็ศาลท่านก็จะพิจารณาให้ความเห็นชอบภายในเดือนพฤศจิกายน การลดพาร์เนี่ยจะเกิดขึ้นในต้นปี 2568 ซึ่งก็หมายความว่าถ้าเผื่อล้างการขาดทุนสะสมได้เนี่ยการจ่ายเงินปันผลก็จะทำได้เร็วนะครับไม่ต้องรอ
อืม
10 กว่าปี
การบินไทยเนี่ยพอหลังจากออกจากแผนฟื้นฟูแล้วเนี่ยการบินไทยในยุคใหม่ละมันจะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
การบินไทยในยุคใหม่เนี่ย จะเป็นยังไงจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ถือหุ้นนะว่า
อืม
กรรมการที่เลือกมาจะเป็นยังไงโครงสร้างการถือหุ้นจะเป็นยังไงแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่ผู้บริหารแผนจะส่งมอบต่อไปก็คือการบินไทยที่มีสภาพที่มี
อืม
ประสิทธิภาพสูง
อืม
มีผลประกอบการที่ดี
อืม
ก็ขอให้รักษาสภาพของบริษัทให้เป็นอย่างนั้นต่อไปอันแรกก็คือเรื่องของต้นทุนเนี่ยผมคิดว่าเราได้ลดต้นทุนลงมาพอสมควรนะ
อืม
ก่อนโควิดนี่เส้นทางต่างๆที่บินอยู่เกือบทุกเส้นทางในขาดทุนแต่ตอนนี้เนี่ยแทบจะทุกเส้นทางเลยมีกำไรไอ้บางเส้นทางที่ไม่มีกำไรก็อาจจะเป็นช่วง
อืม ค่ะ
ในบางฤดูกาลเท่านั้นแหละแต่ว่าเส้นทางที่บินอยู่ทั้งหลายตอนนี้ถือไม่ได้ว่า มีกำไรเพราะว่าต้นทุนเนี่ยลดลงมาค่อนข้างเยอะแล้วก็การบริหารจัดการเรื่องการขายเนี่ยทำให้เราได้ราคาตั๋วที่ค่อนข้าง จะดี Cabin Factor ก็อยู่ในระดับที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของโครงสร้างต้นทุนเนี่ยผมคิดว่าถ้ารักษาไปได้เนี่ย ไม่มีปัญหาในเรื่องของผลประกอบการอันที่2ก็คือเรื่องของกลยุทธ์ในเรื่องการตลาดของเราเนี่ยตอนนี้ชัดเจนว่าเราเปลี่ยนมาเป็นขายเป็น network ไม่ได้เป็น point to point อย่างในอดีตแต่ก่อนนี้เนี่ยการขายตั๋วก็จะเป็นเรื่องของผู้โดยสารที่เดินทางจากต้นทางมาปลายทางก็คือกรุงเทพเป็นหลักลอนดอนกรุงเทพแฟรงก์เฟิร์ตกรุงเทพ
อืม อืม
และผู้โดยสารส่วนใหญ่ ก็เดินทางจากต้นทางมาปลายทางแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราไม่ได้เน้นเลยก็คือเรื่องของการขายเป็น network คือผู้โดยสารที่จะไปต่อลอนดอนกรุงเทพกรุงเทพซิดนีย์เป็นต้นมันจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะเอาผู้โดยสารใส่เข้ามาเพิ่มเติมได้ในช่วงที่
อืม
เป็น low season กลยุทธ์นี้เนี่ยเริ่มเห็นผลละตัวอย่างเช่นมิลานนะมิลานเนี่ยเรากลับไปบินใหม่ ตั้งแต่1กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วเราก็ขายทั้งผู้โดยสารที่จะเดินทางจากมิลานมากรุงเทพและผู้โดยสารที่จะเดินทางต่อไป
อืม
ตอนนี้ตลาดของผู้โดยสารที่เดินทางจากมิลานไปออสเตรเลียเนี่ย 30% เป็นตลาดของเรานะ ประการต่อมาไอ้สิ่งที่เราได้ทำไปแล้วเนี่ย เราก็จะทำให้การบินไทยโตไปได้อย่างยั่งยืนต่อไปก็คือเรื่องของฝูงบินในอนาคต
ค่ะ
กลยุทธ์ในอนาคตตอนนี้วางแผนไว้ชัดเจนแล้วแล้วก็มีข้อตกลงข้อเงื่อนไขต่างๆเรียบร้อยแล้วที่จะขยายฝูงบินต่อไป
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนนี้เนี่ยก่อนโควิดเรามีเรือบิน103ลำ
อืม อืม
10 ปีที่แล้วก็มี103ลำตอนนี้ลงมาเหลือ77ลำ
ค่ะ
และจะเป็น79ลำปลายปีเพราะว่ามีเครื่องบินเก่าจำนวนมากที่เราต้องโละออกไปจากฝูงบินตอนนี้ชัดเจนว่าต่อไปเนี่ยเราก็จะมีเครื่องบินเพิ่มขึ้นเป็น100ลำเป็น150ลำอีก10 ปีข้างหน้าส่วนแบ่งตลาดของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง10 ปีที่แล้วส่วนแบ่งตลาดของการบินไทยที่ประเทศไทยเนี่ย 30% วันนี้มันลงมาเหลือ 15% นะเพราะว่าตลาดโตมากแต่ว่าฝูงบินของเราหดไปตลาดของเราหดไป
อืม อืม อืม
แต่ว่าอีก10 ปีมันจะกลับขึ้นมาเป็น 22% ก็หมายความว่าจะเป็นการปรับเพิ่มส่วนแบ่งตลาด
อือฮึ
เป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีเลยอย่างน้อยเนี่ยเห็นแสงสว่างแล้วว่าการบินไทยก็จะเติบโตต่อไปแล้วก็มีการลงทุนอื่นที่ผมคิดว่าตอนนี้เราเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นอย่างเช่นในเรื่องของการลงทุนอู่ซ่อม
อืม
MRO ที่ภาคตะวันออกที่อู่ตะเภาเป็นต้นซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าแผนของเราเนี่ยค่อนข้างชัดเจนก็เพียงแต่รอนโยบายที่ชัดเจนจากทางรัฐบาล
อืม
เท่านั้นเอง ทั้งหมดเนี่ยมันจะทำประสบความสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยปัจจัยที่สำคัญก็คือเรื่องของการบริหารจัดการคนของเราผู้บริหารของเราเนี่ย จะมีคุณภาพต่อไปหรือเปล่า
อืม
ผมคิดว่าตอนนี้เรามีผู้บริหารที่มีคุณภาพนะการตัดสินใจในบริษัททำได้เร็วมากเพราะว่า
อืม
ไม่เป็นรัฐวิสาหกิจแล้วก็ไม่ได้คิดแบบราชการเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมคิดว่าการบริหารจัดการข้างในเนี่ย ไม่ได้เป็นแบบราชการแบบในอดีตตอนนี้แนวความคิดวิธีการทำงานเหมือนกับเอกชน
อืม
ค่อนข้างจะมากและถ้าเกิดรักษาไอ้สิ่งนี้ต่อไปได้เนี่ย ก็จะทำให้การบินไทยเติบโตได้ตามที่ผมเรียนแล้วการโยกย้ายแต่งตั้งที่ผ่านมาในช่วง ของแผนฟื้นฟูเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีแรงกดดันข้างนอกไม่มีการวิ่งเต้นจากคนภายในไปวิ่งข้างนอกให้มากดดันในการเลื่อนตำแหน่งอันนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะหาคนที่มีคุณภาพคนที่ดี
อืม
ขึ้นมาเป็นผู้บริหารได้ต่อไปในอนาคตก็ขอให้เป็นอย่างนั้นถ้าทำอย่างนี้ได้เก็บรักษาวิธีการต่อไปได้โดยบอร์ดชุดใหม่นะก็หมายความว่าการบินไทยก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้ต่อไปก่อนที่จะออกจากแผนเนี่ยจะต้องมีการเลือกกรรมการผู้ถือหุ้น
อืม
ชุดใหม่จะต้องเลือกกรรมการก็ขึ้นอยู่ผู้ถือหุ้นนะครับเพราะว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยโครงสร้างการถือหุ้นจะไม่เหมือนเดิมทีเดียวเพราะสมัยก่อนเนี่ยกระทรวงการคลังถือหุ้น 51% แล้ว
อืม แต่มันนี้ก็
ก็มีวายุภักษ์อีกประมาณ 16% เพราะฉะนั้นคลังวายุภักษ์เนี่ยก็คือตัวใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่แปลงหนี้เป็นทุนออกหุ้นเพิ่มทุนแล้วเนี่ยสัดส่วนของกระทรวงการคลังมันอาจจะลงมาเหลือ 30-40% เท่านั้นแหละแล้วก็เจ้าหนี้ในปัจจุบันเนี่ยเจ้าหนี้หุ้นกู้เจ้าหนี้สถาบันการเงินก็จะกลายมาเป็นผู้ถือหุ้นส่วนหนึ่งก็จะมีสัดส่วนการถือหุ้นพอสมควรเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ถือหุ้นใหม่นี่แหละที่จะดูแลบริษัทให้ดีเพราะว่าผู้ถือหุ้นเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่ท่านต้องไม่ลืมก็คือว่าท่านจะเป็นทั้งเจ้าหนี้และผู้ถือหุ้นนะเพราะว่าไอ้หนี้ที่เหลืออยู่
ค่ะ
75% เนี่ยมันยังมีอยู่ต่อไปอีก10กว่าปีและท่านก็เป็นผู้ถือหุ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ถือหุ้นนะครับที่จะต้องช่วยดูแลบริษัทให้สามารถเดินได้ต่อไป
อืม
อย่างมีประสิทธิภาพ
กระทรวงการคลังก็ยังถือเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แต่ว่าไม่มากเหมือนแต่ก่อนไง
แต่ว่า อืม
เพราะแต่ก่อนนี้ต้องไม่ลืมนะคลังบวกวายุภักษ์เนี่ยคือประมาณ 66%
แต่วายุภักษ์นี่มาอีกแล้วนะ
วายุภักษ์เนี่ยสัดส่วนการถือหุ้นของวายุภักษ์ถ้าเผื่อซื้อหุ้นเต็มตามสิทธิ์ของตัวเองเนี่ย
อืม
หลังจากแปลงหนี้เป็นทุนออกหุ้นเพิ่มทุนแล้วจะเหลือ 4% เท่านั้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าคลังบวกวายุภักษ์ยังเก่งก็ 44% อาจจะไม่ถึงขึ้นอยู่กับว่าผู้ถือหุ้นหุ้นกู้กับสถาบันการเงินเนี่ยจะใช้สิทธิ์ในการจองหุ้นแปลงหนี้เป็นทุนในส่วนที่ไม่ได้บังคับเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
อืม กระทรวงการคลังก็ถือว่าเป็นของรัฐแล้วถ้าเขาโอเคล่ะเขาไม่ถึง 50% หรือ 51% เนี่ยแต่ว่าเขายังมีเขาเรียก portion อยู่ใหญ่อยู่อะอันดับหนึ่ง มันก็อาจจะมีการ ชี้นำกับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับแต่ว่าในขณะเดียวกันผมคิดว่าผู้ถือหุ้นอื่นเนี่ยก็มีสิทธิ์มีเสียงเหมือนกันที่จะออกเสียงว่าจะเอาอยัางไงนะครับ
การบินไทยได้ อืม
เพื่อดูแลผลประโยชน์ของตัวเอง ส่วนเรื่องคนเนี่ยเราปรับลดจำนวนคนลงมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้จำนวนคนก็เพิ่มขึ้นมา ก็มีการคุมอย่างดีนะ
อืม
แต่ก่อนนี้มีคน 30,000 คนเรือบิน 103 ลำ
อืม อืม
ตอนนี้ จำนวนเครื่องบินปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 77-79 ลำ
ค่ะ
พนักงานก็เหลือ 17,000 คนนะครับแต่ต่อไปเนี่ยก็จะเพิ่มข้นตามปริมาณความต้องการ
อืม อืมึ
การเดินทางจำนวนเครื่องบินไม่เท่าเก่าแน่นอนเพราะว่ามีการควบคุมอย่างดี
อืม การบินไทยในยุคใหม่นะคะก็จะเป็นแบบที่อาจารย์เล่ามานะคะว่าจะมีการลดต้นทุนการทำประสิทธิภาพของการทำตลาดนะคะแล้วก็อีกทั้งเรื่องของบุคลากรก็สามารถควบคุมให้เหมาะสมกับทางองค์กรได้ไม่ให้มากเกินไปนะคะวันนี้ทางสำนักข่าว InfoQuest ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ค่ะแล้ววันนี้เราสองคนก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ